Why are we always looking for more?
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมช่องตัวร้าย Channel อีกแล้วนะครับน้องยืนกับหน้าค่ายของ UFAPJ88 อีกแล้วคุณผู้ชมนะวันนี้ก็เล่นกันต้นทุน 5,000 คุณผู้ชมนะต้นทุน 5,000 เราเล่นแบบว่าบวกทบนะบวกทบไม้ไปเรื่อยบวก 5,000 ขึ้นหมื่นหมื่นไป 20,000 20,000 ไป 30,000 เลยคุณผู้ชมนะ เปิดแรกน้ำเงินไปครับผมมา ไหลทะลุไปก่อนแล้วกันคุณผู้ชม ไหลทะลุไปก่อนแล้วกันค่อนข้างที่จะดูง่ายนะเขาไพ่ซ้ายมือ ค่อนข้างจะดูง่ายแต่ตอนนี้แถวหนึ่งแถวสองแถวสามอ่ะ ตอนนี้มันตัดอยู่แถวสอง ตัดอยู่แถวสอง โหแม่งสลับว่ะ สลับมั่วนะผู้ชมนะมันจะเป็นคู่ขี้คู่ขี้มาเลยนะเนี่ย ลองลุ้นดูหน่อยครับผมเปิดนี้จะหมานหรือจะพังครับผมไปต่อไหม ไปต่อไหมโอ้โหแม่งบอดว่ะ เอาไงล่ะหลังบ้าน6แต้มครับผม ยังไงล่ะเอาเรียบร้อยสวยโอ้โห60กระโดนครับผม 10,000มาแล้วครับผม 10,000 ตอนนี้เป็นจังหวะขึ้นแถวใหม่นะผู้ชมนะตอนนี้มันเป็นแดง3น้ำเงิน1อยู่นะผู้ชมนะแดง3น้ำเงิน1อยู่ 10,000ครับผมใส่หมดเลยครับผม 10,000 ใส่น้ำเงินไปครับผมจังหวะเหมือนเดิมผู้ชมนะตอนนี้เป็น3-1แดง3น้ำเงิน1เราใส่น้ำเงินไปให้มันเป็นแดง2น้ำเงิน2นะผู้ชมนะ แต่จังหวะนี้ไม่ 100% นะต้องดูมาด้วยครับผมว่ามันสลับกันไหมระหว่างแถว1กับแถว2แต่ตอนนี้มันสลับกันอยู่นะ แถว1 3แถว2 2คือว่าขี้คู่เอาง่ายๆจำง่ายๆครับผม เปิดนี้จังไดป๊อกไปเลยน้องบล็อกโอ้โหไพ่คู่แตกว่ะ ไพ่คู่แตกว่ะมัน5แต้มครับผมเรา4แต้มสวยไหมเอ่ยสวยไหมเอ่ย6แต้มไม่จั่วด้วยกันเรียบร้อยครับผมโอ้โห เอาดิไม่ดึงไพ่ครับผมก็โดนดิ มันไม่ดึงคุณผู้ชมนะ มันคงคิดว่าถ้ามันดึงมามันก็โดนเหมือนเดิมครับผม โอเคผมมาที่ 20,000 แล้วคุณผู้ชมนะมาที่ 20,000 แล้ว เอาดิก็จะเล่นเหมือนเดิมทบไปครับผม 20,000 ไปน้ำเงินเหมือนเดิมคุณผู้ชมนะ ตอนนี้ เมื่อก่อนแถวหนึ่งเป็นแถวหนึ่งเป็นขี้แถวสองเป็นคู่ตอนนี้เราใส่แถวสองแถวหนึ่งเป็นคู่แถวสองเป็นขี้สลับกันนะคุณผู้ชมนะ ขึ้นสลับกันนะ มาดีเอ้ย5แต้มครับผมโอ้โหแม่ง7แต้ม เอา7แต้มเสมอกันครับผมเอา โอเคครับผมเจ้ากันไปครับผม โอ้ย เหมือนเดิมครับผม 20,000 อย่าไปหยองครับผม <laughs> คิดจะทบต้องทบให้มิดครับผมแดงไปแล้วกันนะผู้ชมนะ เอาดิรอดไม่รอดผมเล่นแบบนี้เสี่ยงนะผู้ชมนะบอกเลยว่าเสี่ยง ถ้าไม่แม่งจริงอย่าเล่นนะผู้ชมนะลักษณะแบบนี้นะคือว่า save กำไรไว้ดีที่สุดครับผมยังไงเอ่ย โอ้โหแต้มต่ำว่ะ1แต้มว่ะมัน4แต้มเราซ้ำเอ้ยโอ้โห โอ้ยเสมอ2ตาซ้อนครับผม แม่งเดายากผู้ชมจากที่ว่าเขาไพ่ตอนเราเข้ามาอ่านง่ายๆอ่ะ พอมาเจอเสมอมาปุ๊บ2ตาไปยากเลยครับผมจับยังไงวะเนี่ย จับได้แค่แถวหนึ่งเพราะว่าแถวหนึ่งตอนนี้มันเดินหน้าคู่แต่2 3เราไม่รู้มันเป็นหน้าอะไรเราใส่แดงไปต่อครับผมมา ให้มันเป็นคู่แล้วกันท่านผู้ชมนะให้มันเหมือนแถวหนึ่งแล้วกันเพราะว่าแถว2แถว3แม่งติดเสมออ่านไม่ได้ครับผม มันพร้อมที่จะเป็นทั้งคู่ทั้งขี้นะที่ว่ามีเสมออยู่ด้วยท่านผู้ชม เปิดนี้จังไตครับผมเอาแล้วไง เอาแล้วโอ้โหแม่งอะไรวะน่ะ เอามัน10แต้มครับผมเรา5แต้มยังไงล่ะเอาสวยงามโอ้โหแม่งเปิดหน้าเก้ามาขู่ครับผมโอเคครับผมมา39,000ครับผม เรียบร้อยครับผมแตกทุกไม้ครับผมเอาดี เอาดีจับจุดบวกก็โอเคท่านผู้ชมนะ ตอนนี้มาคู่ตอนนี้แถว4เป็นคู่ครับผม แถว4ถึงแถว1นะคิดง่ายๆเลยแถว4ถึงแถว1เป็นคู่อ่ะแดงไปครับผม คู่ไปต่อแล้วกัน ช่วงพักหลังๆนี้ระวังดีๆนะแถว5กับแถว6มันจะ1 2 3 4มาเหมือนกันหมด มันจะมาแตกกันตรงแถว5กับแถว6สังเกตดีๆผมเห็นมาบ่อยนะช่วงนี้มาบ่อยมาก ยังไงครับผมมัน3แต้มเราเอาป๊อก9ครับผมสวยงามเอียงก็ไปดีครับ 76,000ครับผมเอาดิเอาดิเอาเรื่องว่ะ เอาดิ 76,050 บาทครับผมโอ้โหเอาเรื่องครับผู้ชมนะ ลั่นทุกไม้ครับผม จังหวะนี้น่าเสี่ยงครับผู้ชมนะน่าเสี่ยงแดงไปครับผมเห็นไหมเนี่ยทั้งหมดผมจะเอาเป็นแบบว่าคู่ทั้งหมดตอนนี้ผมตัดแถว6นะแถว6ช่วงนี้ตัดบ่อยตัดแค่แถวเดียวอ่ะ แม่งก็ตัด2แถวแถว5กับแถว6เมื่อก่อนตัดแถว2กับแถว5เดี๋ยวนี้แม่งมาเป็นแถว6แล้ว อ้าวทบหมดตักเหมือนเดิมครับผม จังไดล่ะ โอ้โห เอาดีครับเอาดีครับเบิมมาอีกครับผม140,000ครับผม <laughs> เรียบร้อยโดนไหมล่ะจังๆครับผมโอ้โหแม่งติดแสนแล้วผมก็ถือว่าทบแตกทุกไม้ไม่ยอมนะลั่นแสนนะผม เอาดีแต่ว่าไม่แนะนำให้ทำตามในการแบบว่าเล่นทบไม้แบบนี้ผู้ชมนะถ้าพลาดไปแม่งเสียดายป่ะ โอ้โห ขอไม่หมดแล้วกันผู้ชมไม้นี้นะติดแสนแล้วขอไม่หมดแล้วกันเอา 4,000 พอนะผู้ชมนะอ่ะโบนัสไปด้วยครับผม เสียดายนะถ้าเกิดทบแสนไปถ้าพลาดเนี่ยแม่งโอ้โหแม่งเสียดายมากครับผม เอาการเล่นก็มีได้มีเสียนะบางทีก็เสียก็มีเหมือนกันนะผู้ชมนะไม่ใช่ไม่มีนะผู้ชมนะแต่ว่าได้ก็มีเหมือนกันโอ้โห2 แต้ม เกินเอาคุยอะไรมาวะน่ะ เอาเรียบร้อยก้าวหลังมาดิครับแตกเท่าไหร่แตกเท่าไหร่ตูมไปดีโอ้โหช็อตเดียว 90,000 ครับผมเอาดิ โบนัสแตกนะผู้ชมโอ้โหแม่งถ้าศูนย์นี่รู้เรื่องนะผู้ชม โอ้โห แม่งน่าเสียดายมาก28ตัวนี้ลั่น 200,000 เลยผู้ชมนะโอ้โห 190,000 ครับผม 190,000 ครับผมเอาดิ 195,250ครับผม โอ้โหถ้าทบมาลั่นแน่นอนผู้ชมนะแต่ว่าใครจะไปกล้าอะน้ำเงินไปครับผม อันนี้ก็กลับมาเล่นหลักพันแล้วนะผู้ชมนะ เหลือไป 190,000แล้วกันนะผมพอบวกหนักก็ใครเลยจะไปทุ่มเทหมดนะผู้ชมนะเสียดายครับผมเสียดายมาก อย่าไปทุ่มเทหมดนะถ้าบวกขึ้นแสนแล้วอย่าไปทุ่มเทครับผม ยิ่งทุ่มเทเท่าไหร่อะไรวะนะโอ้โหป๊อกแปดครับผมแม่งมาจนได้เห็นไหมล่ะถ้าผมทุ่มหมดนี้ผมหมดตูดแน่ตานี้ผู้ชมนะก็โอเคแล้วผมที่ว่าบวกมา 190,000ผมหนีเลยดีกว่าผมนะครับเนาะสำหรับยูฟ่า PJ88 ครับผมเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ดีกว่านะครับเนาะไปกันครับไปสวัสดีครับ